แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าปล่อยให้แม่จัดการเรื่องนี้ แม่ติดต่อคนที่จะช่วยแท็บเรื่องนี้ได้แล้ว แต่แค่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรนี่มันยากนักหรือไง
ครับ มันยากสำหรับแท็บ แม่รู้ไหม ที่ผ่านมา แท็บนอนไม่หลับสักคืนเลยนะ มันยากมากเลยนะแม่ ที่ต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิด และต้องแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไร ต้องหลอกตัวเองว่าทุกอย่างมันโอเค ทั้งที่จริงๆแล้วความรู้สึกแท็บมันไม่ไหวแล้วแม่ แท็บทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแบบที่แม่ขอไว้ไม่ไหวแล้วครับ
แต่แท็บแม่
แม่ ขอบคุณมากนะแม่ ที่ทำเพื่อแท็บขนาดนี้ แท็บเข้าใจนะ ว่าแม่เป็นห่วงแท็บอะ แต่ที่แท็บตัดสินใจแบบนี้ ก็เพื่อตัวแท็บเองเหมือนกัน สำหรับแท็บอะไม่มีทางออกอื่นหรอก นอกจากพูดความจริง แล้วก็ยอมรับผลของมันน่ะ ขอโทษนะครับ ที่ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้อะ